หิเต กา
ทุกท่านเลยนะครับ
สมศักดิ์ ฉ่ำศรีประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ขออนุญาตกล่าวรายงานความเป็นมาของการติดตั้งโครงการใช้พลังงานทดแทนจากแสงอาทิตย์ 115 คน งบประมาณการสนับสนุนจากหน่วยงานของรัฐ มีสัดส่วนได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าอาวาสวัดสหราษฎร์บำรุง และ ทั้งนี้ได้มีการติดตั้งและทดสอบการใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
กราบนมัสการพระคุณเจ้าท่านเจ้าวาดวัดสาราบำรุง และก็ ต้องขอขอบคุณ โกติ ที่มาร่วมด้วยช่วยโรงเรียนวัดสาราชบำรุง ในการจัดผลในวันนี้และทีมกีฬา ฟุตบอลเยาวชน ทุกท่านนะครับ วันนี้กระผมนายยอด ภู่เฉลิมตระกูล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควาย รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธาน ในการเปิดการแข่งขันกีฬา ดาราการกุศล ฟุตบอลการกุศลในวันนี้นะครับ ทีมงานสมาคมไทยในฝันและทีมฟุตบอลทุกๆที่สละเวลามาร่วมนี้ตามประสงค์ของท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษา โดยไม่ได้ใช้งบประมาณของรัฐเลยไปด้วยความ ด้วยดีและยังมีประโยชน์ใหญ่หลวง
วัดสหราษฎร์บำรุงนะครับโครงการครั้งนี้รวมถึงพี่ฮาร์เลย์ทุกท่านด้วยนะครับรวมถึงน้องๆนักฟุตบอลทุกทีมนะครับที่ให้เกียรติ
ฝั่งตรงข้ามที่หนูไม่ได้ลงไปวาดลวดลายด้วยนะครับ เพราะว่าเกิดอาการบาดเจ็บนะครับ ไม่เช่นนั้นพี่จะต้องโดนหนูยิงเนี่ยอย่างต่ำเป็นโหล
เอาเลยครับดูนี้ ชาเนี่ยมันแค้นมันเป็นกรรมการไก่อยู่คุณน้ำ บอกเฮ้ยใจเย็นนี่เดี๋ยวกูขออีกหน่อยกูจะหมกได้ทีเดียว แล้วสาวก็กรี๊ดธรรมดาครับหล่อทุกคนครับ แม่หลวงพ่ออาจารย์หยดช่วยไว้อีกแล้ว แค่เยอะนะครับ เดี๋ยว หัวนนท์บอกว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะให้สัก100 100 ตัวใส่ไปเต็มตัวไปเลยยังไม่ยอมครับ ทีมงานดาราทุกคนทุกท่านเลยนะครับทีมงานดารานะครับแล้วก็ ขอบคุณ
สวัสดีครับท่านนายกครับวันนี้ท่านนายกมาทำกิจกรรมอะไรครับ
มาเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลดาราโดยการนำของโกติ
ครับผมแล้วเขามาจัดทำที่มาแข่งขันกีฬาเพื่ออะไรครับ
เพื่อการกุศล เพื่อหารายได้ ในการศึกษาของเด็กนักเรียนของวัดสหราษฎร์บำรุง
แล้วก็มีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ด้วยใช่ไหมครับ
มีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ด้วย แล้วก็หลายๆอย่างที่ต้องใช้งบประมาณ
ครับผม โอเค กิจกรรมก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีนะครับ
เรียบร้อยดีเรียบร้อยดี
โอเคสุดท้ายนี้ฝากขอบคุณผู้ที่มาร่วมกิจกรรมหน่อยครับ
ก็ขอขอบคุณโกตีนะครับทีมงานโกตี ฟุตบอลดาราแล้วก็ขอบคุณอานนท์เคน ขอขอบคุณ ฮาเล่ทีมงานฮาเล่สายในแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวตำบลคลองควายพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องผู้นำท้องถิ่นท้องที่ นะครับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนทุกท่าน แค่การสนับสนุนแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันให้งานนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ทุกประการ
โอเคขอบคุณครับท่านนายกครับ
ครับ